ออกไปค่ะเดินทางณตอนนี้เวลา สี่ทุ่ม ไปไหนคะ
ไปไหนอ่ะ นี่น้ำป่า
บาย
ภูทับเบิกห้าทุ่ม
เรากำลังจะไปภูทับเบิกนะคะ
เปลี่ยนแผนเปลี่ยนแผนแผนด่วน
ออกเดินทางตอนกลางคืนตอนแรกจะไป อะไรนะสวนยายเภา
สวนยายพาวนครนายกน้ำป่า
ทีนี้ปิดลานเพราะว่าน้ำป่ามาเราก็เลยเปลี่ยนแผนเลยจ้าจะไปท้าหมอกนะไม่รู้ว่าทริปนี้จะเป็นยังไงคิดว่าจะเจอหมอกปะ
เจอฝน
ก็มาลุ้นกันนะจ๊ะ ไปเดินทางกัน ผ่านมาครึ่งทางเจอฝนนะคะดู
ยังไม่ครึ่งเลย
ไม่เห็นเลย
ยังไม่ครึ่งทางเลย
อ่ะเหรอ ฝนตก
อืมมองไม่เห็นทาง
ระหว่างเดินทางตอนกลางคืนพวกเราต้องพากันเปิดเพลงเกาหลีนะคะร้องเพลงกันไปกันมาเพื่อไม่ให้นอนหลับหรือไม่ให้มีใครคนหนึ่งง่วงนอน มันก็จะเป็นแบบนี้เอง
บอกว่าสวัสดีเช้าวัน วันที่หนึ่งนะคะก็คือ
เช้าเสาร์
เราเพิ่งตื่นมานอนหลับกันที่เซเว่นก่อนขึ้นก่อนขึ้นทางเข้า นะจ๊ะ อะไรนะ
ของแท้ไง สามวิ
อะไรสามวิ
อัดวิดีโอสามวิอ่ะ นู่นยอดนู่น
เดินทางกันจ้า ไม่มีรถเลย ทุกคนตอนนี้คือแบบหมอกหนามากคือไม่เห็นเลยเลย ดู นะจ๊ะ
มืดจัด
เตือนภัยต้องขับรถให้ดีๆนะจ๊ะ นะจ๊ะ บอกคนนี้จ้ะ เงยหน้ามาสิ
อะไรครับเนี่ย
ตลาดตอนเช้านะคะ เขาก็ตั้งกันตั้งแต่เช้าเลย มีหลากหลาย นี่เรามาถึงยอดสุดกันแล้วนะคะ ตั้งแต่เดินทางกันเมื่อตอนสี่ทุ่ม คนไม่ค่อยเยอะเพราะว่าเรามากันแต่เช้า วันนี้เรามาหาที่กางเต็นท์กันข้างหน้าเลย ไม่ได้จองไม่ได้ดูอะไรกันไว้เลยจ้า สงบมากดีที่มาไวครั้งนี้เราจะลองไปไล่ริมผากันนะคะทุกคนว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง อึ๊บ อึ๊บ จ้า เห็นในรีวิว ติ๊กต็อก ก็เลยจะลองตามมาดู วันนี้จะมาท้าลมหมอก นี่ค่ะเราถึงลานกางเต็นท์แล้ว ทาดา สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงริมผาแล้วภูทับเบิกค่ะ อันนี้คือบรรยากาศของเรา บรรยากาศดีมากเลย ไอ้ห้อย อยากจะบอกว่าทั้งคู่ก็คือไม่ได้อาบน้ำเลยนะคะ เดินทางมาตั้งแต่เมื่อคืน ลานนี้เป็นลานของเราค่ะ แล้วเราจะมากางเต็นท์กันนะจ๊ะ ดูพระเอก เอ็ม วี นะคะ พระเอก เอ็ม วี ในคาบชุดบอล
อืม
แจ๋วเลยอ่ะ
สวยอะ อันนี้คือคาเฟ่นะคะ ขายน้ำ ขายข้าว โอ้ทุกคน คือหมอกก็จะมาอย่างนี้ตลอดเลยนะคะ อืม คือบรรยากาศดีมาก แกทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ
ตัดต่อวิดีโอ ลงสตอรี่
เนี่ย
อืม
อันนี้ก็จะเป็นลานกางเต็นท์ที่เรามาในทริปนี้ ก็คือทุกคนสามารถมาจองที่กางก่อนได้เลย แล้วค่อยไปเช็คอินไปแจ้งค่าใช้จ่ายก็จะคนละหนึ่งร้อยบาทเนาะ แล้วก็ถ้าใครจะพ่วงไฟเนี้ยค่ะ ก็คือเขาก็จะมีพ่วงให้จากตรงนู้น ก็คือคนละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นจ้า พาไปดูห้องน้ำทางลงห้องน้ำก็จะเป็นแนวแบบนี้ ห้องน้ำดีอยู่นะ ก็จะเป็นโถส้วม มีห้าห้อง อันนี้ก็จะเป็นคาเฟ่ค่ะ แล้วก็มุมคาเฟ่นี้ก็จะเป็นที่ล้างจานอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ดูคนขับรถขับรถมาทั้งวันนะคะ นอนสบายเชียวนี่นะคะกำลังเตรียมทำกับข้าวตอนเย็นกินเล่น เมนูวันนี้มีอะไรบ้างเอ่ย
หมูย่างไส้กรอกย่างไส้กรอกทอด
นี่นะจ๊ะไส้กรอกนะจ๊ะ หมูย่างนะจ๊ะ
ไส้กรอกทอดด้วย
ไส้กรอกทอดด้วย
ไส้กรอกเสียหนึ่งอยุธยา
ไส้กรอกที่ไหนนะ
เสียหนึ่งอยุธยา
อ่า ไปซื้อกันได้นะจ๊ะ อันไหน
ลอกเครื่องออกแต่ไม่ต้องตัด
แล้วทำไมบอกทีละอย่างสองอย่าง
บอกหมูร้อน ก็มันต้องย่างอยู่แล้วก็บอกอยู่ย่างด้วย เอาแค่นี้ก่อน
ไส้กรอก
แล้วกินโค้กด้วยก็ยิ่งแน่นใหญ่
ว้าว
ว้าว ว้าว ชอบ แต่ปูอัดไม่ดีเลยไม่น่าเอาสีแดง ก็หยิบสีส้มมาหยิบสีส้มอยู่แล้วตอนแรก เห็นอันนี้หนึ่งแถมหนึ่ง
พี่พอไหม
วางไว้ก่อนมันไม่ร้อน มันต้องทั่วขนาดนี้ พออ่ะ
พอแล้วเดี๋ยวค่อย
โอ้โหไม่ทั่ว
นี่จ้า
นี่ให้อันนี้ย่างก่อน
แล้วก็ทำแบบแหนมทอดด้วยจะมาดูว่ามันจะเป็นยังไง ฟ้าร้องทุกคน อันนี้คือบรรยากาศตอนเย็นนะคะ บรรยากาศดีมาก อันนี้คือบรรยากาศตอนเย็นคือสวยมากทุกคน คนเริ่มมาเยอะแล้วค่ะ อันนี้คือลานกางเต็นท์ เสร็จแล้วจ้า หน้าตาทอดก็จะเป็นอย่างนี้นะจ๊ะ อร่อยไหมสรุปแบบทอด
อร่อยอร่อย
ดีใช่ปะ นี่ชิม
ระวังร้อน จะมีจะมีขิงดองอร่อย
อร่อย ใช่ ถ้ามีขิงดองพริกสดผักหืมครบ
ลงมาซื้อไหม
ซื้อที่ไหนอ่ะ
ข้างล่างอะ
มันไม่มีที่จอดรถแล้ว
ที่จอดรถจะเต็ม รอเดี๋ยวรอแบบย่างสุกก่อน
ลมแรงมากนะคะ ตกดึกจะต้องมา ดึงสมอให้ตึงจ้ะ เมื่องั้นปิว ใช่ไหม ลมแรงมากทุกคนดู คือเราก็ต้องดึงให้ตึง ตอนกลางคืน แกเรายังไม่ได้กู๊ดไนท์เลย เปิดไฟก่อน เปิดไฟ เย้ นอนแล้วนะจ๊ะวันนี้พักผ่อนแค่นี้เหนื่อยมาทั้งวัน บาย Good morning ค่ะ มืดเชีย
หนาวจัดเลยถอดเสื้อหนาว
เออ ตากผ้าเหรอจะเอ๊ะ สวัสดีตอนเช้า อือหือท้าลมหนาวมากเลยนะ
เต็มหลังเลย
โอ้ โอ้โอ้ Good morning ค่ะ สวยมาก แกก็โอเคอยู่นะ สวยมาก อืม ฮะ ดูมีคนเพิ่งตื่น ทะเลหมอกอยู่ไกลอยู่ไกลมาก เมนูไข่กระทะอีกแล้ว เมนูประจำ หมูสับด้วยค่ะ ว้าว แล้วเราก็ปิดหม้อนะจ๊ะ
ว้า
ทำไมชอบแซวงงมาก
ว้า
รอสักครู่จ้า เปิดไฟอ่อนๆนะ แล้วไข่กระทะของเรา แล้วก็ร่อนอย่างเงี้ยป่ะ
ก็อร่อยไป
เหยาะซอส ซอส อืม
ทอดพริกด้วยปะ
ไม่ นี่จ้า
อืมหน้าตาคนอยากกิน
ฟินมาก
หน้าตาหูตู้
<laughs> กลับแล้วนะจ๊ะ
ไปวัดต่อ ไปวัดต่อ ไปวัดอีกนะ
ไปไหนนะ
ไปวัดป่าภูทับเบิก
ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปวัดป่าภูทับเบิกนะคะ อยู่ตรงจุดนี้ ที่เขาบอกว่า เป็นสวรรค์บนดินเนาะ จะไปตามล่าตรงนั้น ไปเลยจ้า
วัดบนดอยแล้ว วัดบนดอยหรือเปล่า
สวรรค์บนเลยนะ
บนดอย
สภาพ มาภูทับเบิกสี่ห้ารอบ แต่ไม่เคยมาวัดนี้สักที ครั้งนี้ต้องไป
เลี้ยวขวา
นี่ค่ะ เห็นป้ายแล้ววัดป่าภูทับเบิกนะคะ แล้วก็ตรงเข้าไปอีกสามร้อยเมตรเนาะ ทางมามันก็จะเป็นชุมชนนะคะ ยาวๆ คือทุกคนต้องหาที่จอดรถแถวข้างนอกเนาะ แล้วเราก็ต้องเดินเข้าไปข้างใน ถ้าณจุดนี้ ณ ตอนนี้เวลาสิบโมง แต่บรรยากาศดีมาก แต่ถ้าข้างในว่างนะคะ ทุกคนก็สามารถเข้าไปจอดข้างในได้เลย ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยโบก ดูให้เราว่าข้างในมีที่จอดไหม ก็จะมีเจ้าหน้าที่ประจำจุดแต่ละที่เนาะเขาก็จะยืนโบกจุดไหนเต็มเขาก็จะบอกให้เข้าไป นะจ๊ะขอหาที่จอดกันนะ
ไปครับ ไหว้พระ
ซื้อดอกไม้ที่ไหนอ่ะ
เอ้ยถ้าถ่ายกล้องหน้ามันจะ มันจะ เอ้ย ถ้าถ่ายแนวตั้งอ่ะ มันจะได้ปะ
ต้องแนวนอน
ต้องนอนอย่างเดียวเลยเหรอ
ใช่ไปซื้อดอกไม้ที่ไหนอ่ะ มาถึงเดินขึ้นมาเลยเหรอ
เออ ดอกไม้เดี๋ยวบอก ขึ้นมาแล้วขี้เกียจย้อนลงไป เหนื่อย
นี่แล้วแกก็ แกคนเขาก็เดินไปทั่ว พี่จะต้องเห็นหน้า
ไม้ก็ไม่มี
มี แต่ก็คือแกไม่เอ็นคิดไม่อะไรเลย
ทาง ทางชันอะ
มีหมด
ทางชันมาก
เหนื่อย
พื้นลื่นด้วยเนี่ย
แต่เย็นมาก
แสดงว่าฝนตกเนี่ยตั้งแต่เมื่อวานตั้งแต่เมื่อคืน
อุ้ยหมอก ถึงยอดแล้ว
หมอกกำลังลงเลย
สวยมาก แต่เหนื่อยมากทุกคนเดินขึ้นเขามาประมาณสองร้อยเมตร
อืมรู้ดีอีกป้ายเขาก็ไม่มีบอกนะ
ก็พี่เขาบอกมา
พี่คนไหน
ไม่ฟังอ่ะมา
พี่คนไหน หึ
ที่ที่จุดซื้อดอกไม้อ่ะ เนี่ย ไม่ฟัง เดินอย่างเดียว
อลังการมาก ดังๆนี่
ฝั่งนี้จะเป็นตัวพญานาคตัวสีทองนะทุกคน เห็นไหม ข้างในโบสถ์ตอนนี้ยังสร้างไม่เสร็จนะคะ ทุกคนดู หมอกเต็มเลย ข้างหลังก็จะมีพระอีก แกเรามาไหว้ตรงนี้ก็ได้ เอาไหว้ตรงนี้แหละ สวยมากค่ะ รอบโบสถ์ฝั่งนู้นก็จะเป็นตัวพญานาคสีขาว ตรงนี้ก็จะเป็นหางพญานาค จากที่ทางเข้ามาค่ะ ก็คือจะเป็นหัวเนาะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งพญานาคตัวสีขาวนะคะ
คือมันลั่น
เราต้องกิ้งลงไปอีกนะคะ ขาลงไม่เท่าไหร่แต่ขาขึ้นอะถึงกระหอบ
เนี่ยเสี่ยว เสี่ยวลื่นพื้นเนี่ย พื้นแดงๆเนี่ย
ลื่นก็กิ้งไปเลยดิ
ลื่นอยู่เหมือนกันนะ รองเท้าไม่มีดอกยางนี่ก็ กิ้งเลยอะ
อันนี้มันจะมีอีกที่ถ้าเลี้ยวขวา มันจะมีจุดอีก อย่าเพิ่งกลับกันนะทุกคน
เดี๋ยวแวะไปดูก่อน ทางขวามีอะไรไม่รู้
แต่เย็นมากเลย
เย็นมีไอหมอกมาตลอดตรงนี้ ยังไม่มีไม้กันสั่น กล้องมันสั่น ต้องเดินอย่างเงี้ย
ไม่ซื้อหรอก ซื้อไปแกก็ไม่ช่วยถ่าย ไม่สรรหาถ่าย
เฮ้ย บ่นเว้ย บ่นอะไรวะ
ต้องคอยบอกค่ะ ให้ถ่ายให้ถ่าย คนคนถือกล้องอ่ะเป็นคนอยากทำนะ
ทำอะไรอะ
อยากทำ YouTube อันนี้ก็เป็นอีกจุดนะคะ ซึ่งตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่สำหรับไหว้พญานาคโดยตรงอะค่ะ
เป็นบ่อพญานาคหรือเปล่า
ใช่ อยากไหว้อะ
เนี่ย ตรงนี้เป็น
ก็จบแค่นี้
อืม เป็นพญานาค อันนี้คือบ่อน้ำ
ซึ่งจริงๆแล้วมีอีกหลายจุดนะคะที่แพทเข้าไปไหว้แต่ไม่ได้เก็บภาพมานะ และส่วนมากที่นี่บางจุดก็มีการกำลังก่อสร้างอยู่ด้วยค่ะ ตอนนี้ก็
ไหว้พระเสร็จแล้ว
ไหว้พระเสร็จแล้วนะคะทุกคนก็คือเราจะปิดคลิปแล้วสำหรับทริปนี้ที่ภูทับเบิก
เตรียมตัวกลับ
ใช่แล้วก็มาเที่ยววัดป่าก็คือภูทับเบิกรอบนี้ก็จะมาท้า มาดู
ทะเลหมอก
ทะเลหมอกแต่ไม่เจอนะจ๊ะทะเลหมอกก็คือมันจะอยู่
ไกล
ไกลๆอ่ะใช่ก็แล้ววันนี้ก็มีมาเที่ยววัดป่าครั้งแรก เนาะ
อืมมาสามสี่รอบเพิ่งจะเคยเข้ามา
และรอบนี้เราก็กางเต็นท์ก็คือเราก็มีของใหม่นะจ๊ะก็คือจะมีเต็นท์เป่าลมด้วยนอนหลับสบายทั้งคืนแต่ลมแรงมากค่ะถ้าใครจะมาภูทับเบิกนะ ต้องรับมือกับลม ให้ได้ ถ้าสำหรับวันนี้
รับมือลมดู
คลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย